พีคเกิน ชาวเน็ตเฉลย ทอทหารที่เป็นที่รักแรกของนนกุลไม่ใช่แอฟทักษอร เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีกระแสจับจิ้นแอฟทักษอร นนกุลชานนท์หลังทั้งคู่ได้พากันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมลูกสาวน้องปีใหม่ ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่เจอทิมพิธา และยังมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่านนกุลได้ถือผ้าคลุมไหล่แอฟทักษอรให้น้องปีใหม่อีกด้วย ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลกลางเวที ในงานแฟนมีต Level Up by นนกุล ฉลองวันเกิดพร้อมแฟนๆ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยมีแขกคนสำคัญอย่างแอฟทักษอร มาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอกันเลยทีเดียว แถมงานนี้ยังได้เห็นช็อตหวานนนกุลมองแอฟทักษอร ที่เรียกได้ว่าสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆ ล่าสุดได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปในงานแฟนมีตนนกุลโดยทางด้านพิธีกรในงานได้ถามถึงตัวย่อรักแรกของนนกุล ซึ่งทางด้านนนกุลก็ได้ตอบกลับมาว่าทอทหาร ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นลั่นฮอเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าจะเป็นใครไปไม่ได้จริงๆ ซึ่งงานนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาทายกันอย่างมากมาย ว่าทอทหารที่นนกุลเผยเป็นรักแรกของตนคือใคร โดยทอทหารที่ชาวเน็ตเข้ามาเฉลยคือทิมพิธานั่นเอง งานนี้ต้องบอกเลยว่าพีคเกิน